สวัสดียามเช้านะ ตอนนี้ก็คือ บริเวณ หาดชมดาว แก่งหินงามนะ เอ๊ะอำเภออะไรนะ
หน้าตาลดิ
นาตาลเนี่ยอำเภอนาตาลจังหวัดอุบล ผมงงเอง เมื่อคืนเราก็มานอนกลางเต็นท์นะ ก็มีหาดทรายเล็กๆหาดทรายผืนใหญ่โดนท่วมไปแล้วอันนี้เดือน มิถุนา อากาศเย็นสบาย มีลมอ่อนๆ พัดตลอดคืน ไม่ร้อนไม่ร้อน จาก ที่จอดรถนะ ตอนนี้ก็กำลังทำเขื่อนนะแล้วก็ทำถนนลงมาด้านล่าง ก็พอรถมาจอดได้ตรงนี้ไกลๆ เดินมานะจุดท่องเที่ยวจุดแรก ถ้ำตาอ้วนนะ ถ้ำในความหมายภาษาอีสานน่าจะเป็นเพิงหินนะมันไม่ถึงว่าเป็นถ้ำมืดอะไรหรอก เขาบอกว่าแต่ก่อนก็มีคนชื่อตาอ้วน หาปลาแล้วก็มา พักผ่อนบริเวณเพิงถ้ำตรงนี้นะ เลยเรียกว่าถ้ำตาอ้วน เดินข้ามฝั่งไปหน่อย ตรงนั้นก็จะมี ถ้ำตามมา ตรงนั้นมีแอ่งน้ำโดดน้ำได้แล้วก็มีคอกหมูด้วย เดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็จะเป็น ถ้ำตาอ้วนด้านหน้านะ ก็เป็นเพิงถ้ำนะ ยื่นออกมานะพอหลบแดดหลบฝนได้